ทุกคนอยากได้ ID นี้ใช่ไหม ทุกคนน่ะ ใส่ ID นี้ลงไปเลยนะ เป็น ID ของรองเท้า รองเท้าเนี้ย อุ๊ย เนี่ยรองเท้าอะไรไม่รู้อะรองเท้าแมวนะ ก็จะเป็นรองเท้าแมวที่มันน่ารักมาก แต่มันน่ารักเกิน นี่เป็น12007838119นะ ID มันก็ยังพอง่ายอยู่ เดี๋ยวก่อนนะ ถ้าเราลองไปเปลี่ยนเสื้อล่ะ ก่อนนะ นี่ แล้วก็เราจะทำบั๊กที่มันกระโดดได้ โอเค อันดับแรกทุกคนนะ เอ้ย ไม่ใช่ ทุกคนจะต้องหยิบรถดับเพลิงออกมา โอเค หยิบรถดับเพลิงอันนี้ แล้วก็ให้ทุกคนขับนะ ขับมาไว้ตรงนี้ ฮึบ ได้ไหมเนี่ย ได้ไหม เท่าไหนก็ได้นะ แต่มันจะต้องอยู่ตรงบ้าน แล้วก็ให้ทุกคนไปสร้างบ้านก่อน แล้วก็ให้ทุกคนหยิบบอลออกมา เป็นบอลนี้เฉพาะเลยนะ ต้องบอลนี้ แล้วก็ต้องนั่งตรงนี้เฉพาะ นั่งตรงนี้เฉพาะนะทุกคน ต้องนั่งตรงนี้เฉพาะ ก็ให้ถือบอล แล้วก็กดสร้างเลยก็ได้ นี่ได้แล้ว แล้วก็กดลบบ้านเลย โอ้ยมันเดินยากมากเลยอะ ถ้าเราใช้แบบใช้จักรยานมา Oh my goodness โอเคนะ ถ้าเราลองไปตรงเนี้ย ไม่กล้าโดดลงน้ำจัง ลองไหม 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 ลองไหมอะ ลองไหม เกิดอะไรขึ้นน่ะ โอเคล่ะ โอเค โอเค เราว่ามันจะต้องใช้จักรยาน โอ้ย เบื่อโชคแบบนี้มากเลย โอ้ไม่ มันลอยได้สูงมาก อะไรอ่ะ ป้ายเขียนว่าอะไร ร้านไก่ KFC บ้านหลังที่ 22 แล้วคือมันจะวนอีกกี่รอบ รอสักครู่ รอสักครู่ นี่เราสร้างบ้านมากี่รอบเนี่ย 11 12 อ้าว มีโกงนี่ เออ อยากได้ ID ชุดเอี๊ยมมาก แต่เอาไม่ได้เลย เราไม่อยากได้ร้านไอจีเฮ้อเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะประตู อ้าว ประตู ทำไมประตูมันเป็นแบบนี้ล่ะ คุณประตู คุณประตูนะ คุณประตู ทำไมถึงคุณเป็นแบบนี้ล่ะ คุณปาจุย อะไรดี โอ้ย คุณประตูให้ฉันไปสิ เฮ้ย เฮ้ย เอา no เกิดอะไรขึ้นน่ะ เกิดอะไรขึ้นน่ะ เดี๋ยวก่อนนะ เอ๊ะใครมายืนตรงนี้ เห็นว่าในคลิปอื่นๆมันจะมี ลับๆตรงเนี้ย ลองใช้อะไรลงไปได้ไหม โอ้ยไม่ได้อีกอ่ะ โอ้ยตรงนี้ก็ไม่ได้ นี่ไง ได้ไหมเนี่ย นั่นไง เห็นอะไรไหมทุกคน เห็นอะไรข้างล่างไหม มีคนมาเจอด้วยอ่ะ ได้ไหมอ่ะ เราวางไม่เป็นเลย โอ้ย เอาออกที นี่ไงได้ละ เอ้า เข้าไปไม่ได้เหรอ เข้าไปได้โปรดเถอะ เข้าไป เข้าไปเดี๋ยวนี้ โอ้ย อยากจะยากมาก ลงให้หมดเลย โอเค แต่จะได้ไหมเนี่ย ไม่ได้ละ ได้ไหมเนี่ย สรุปฉันโกรธมากเลยนะ นี่ มันไม่ได้อะ ทำไมอะ มันไม่ได้เลยอะ โอ้ย ทำยังไงดีเนี่ย ทำไมในคอมมันทำได้ล่ะ โอเค ไม่ทำละ เราจะไม่ทำอยู่ตลอดกาลละ ไปลบที่นอนหน่อยสิ เราจะไม่ทำอยู่ตลอดกาลแล้ว ร้านไก่ KFC ทอด เราไปสร้างเองก็ได้ นี่มันไม่มี